แต่ว่าทางอื่นผมบรูผมแก้ให้ตัวนี้คือนี่ฮะก้อนรองตัวนี้ ห้ามรองเกิน2ก้อนขนาดนี้นะครับ
อืม
ระยะปีกนกมันบ่พอครับผม นี่ปีกนกสั้นครับครับนี่ จนงัดกันแล้วครับนี่ คือถึงหนุนกี่ก้อนมันก็ลงอีกไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามันปีกนกบนมันสุดแล้วครับนี่มันลงมาจนสุดแล้วนี่ครับ มันสุดแล้วมันลงอีกบ่ได้แล้วครับนี่
อืม
มันสุดแล้วเพราะว่าปีกนกบน ถึงห้องจักก้อนก็คือเก่าครับขัดเป็นรถรุ่นอื่นนี่ปีกนกบนขาดครับนี่มองลูกหมากแต่นี่มันเป็นวีโก้ปีกนกมันแข็งเนี่ยครับเป็นพวกฟอร์ดพวกไททันนี่ขาดทันทีครับนี่ ตรงนี้ครับตรงลูกหมากนี่ขาดทันทีครับ
อืมอืม
ก็
อันตรายพร้อม
อันตรายครับผม อย่าหาทำครับ ขี่ไม่ได้นะครับ แบบนี้ กระดิ่งกระดอนเลยครับรถ
อันนี้เปลี่ยนมาแต่โดนแล้วไปพุ่นเดี๋ยวนี้เจ้าของรถเนี่ย
บนน่าจะครับผมประมาณนั้นครับ ก็เลยเอามาให้ทางเข้าแก่ให้เดี๋ยวทางนี้ก็จะลือเปลี่ยนแก้ให้ครับ
จะ เปลี่ยนปีกนกพร้อม
แมนครับต้องเปลี่ยนปีกนกเพื่อจะปรับองศา
ปีกนกบนแล้วก็ปรับองศามัน
แมนปรับองศาใหม่
ต่างๆมันเฮ็ดให้พร้อมเรียบร้อยหมด อืมนี่ก็กันไปเปลี่ยนหม่องบ่ได้อันนี้ปานใดมันก็อันตราย เสียเงินเยอะ
เสียเงินหลายเทื่อครับบ่แล้ว
อืมอยู่นี่รับเปลี่ยนจบ